ฮัลโหลฮัลโหลพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องบรรยากาศเช้าๆเด้อพ้อกับสาวนิอีกแล้วพี่น้องป้อนข้าวลูกไอ้ลูกสิไปโรงเรียนเด้อข่อยก็เลยป้อนได้ป้อนข้าวลูกพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วแล้วก็มาป้อนข้าวลูกพี่น้องลูกก็บ่ได้มักผัดบักแตงดอกแต่ว่าอยากเฮ็ดให้มันกินพี่น้องมันมักตำบักถั่วตำบักแตงไว้ซั่นย้านมันขาดสารอาหารตายพี่น้องมันก็บ่อยากกินดอกพี่น้องเอ้ยก็ได้ล่อมันคุณยายก็ได้เว้าเรื่องผีกองกอกกองกอยสู่มันฟังพี่น้องมันค่อยยอมกินกะซั้นมันก็บ่ยอมกินแหละพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะแล้วมาฟังกันเลยเรื่องผีกองกอยพี่น้อง
ไส้ขี้ออก มันหยำกินหยำกินเลย
หนัง
นะ
หนังหนัง
ผีกองกอยหยำกินไส้บ่มีบ่มีบ่มีข้าวมีน้ำในท้อง คันมีข้าวในนั้นมันบ่อยาก คันคันบ่มีข้าวคันเราบ่กินข้าวกินหยังลงมันมันบ่มีในไส้แม่นบ่ มันก็บ่ได้ไส้ขี้ออกยากมันก็กินเลยไล่ไล่เขาเลย
อันเบลอยู่อันเขาอยู่ในท้องของเบลมีบ่
มีคันคันมีมันก็บ่กินมันขี้เดียด
มี
มันขี้เดียดมันมันขี้เดียดไส้ไส้ออกมีแต่ขี้เหม็น คันมันบ่มีในไส้ในท้องเราบ่กินน่ะมันจั่งกินดีมันไล่เข้าไล่เข้าเลย
เอาลูกกิน
อันไหนมันบ่มีขี้อันไหนมันมีขี้มันบ่กิน
เก่ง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 
มันบ่อยาก มันว่าขี้เดียดขี้เหม็นมันว่าขี้คร้านไส้ออก
อืม
อันนี้บัดมีบ่มีขี้บัดมันอยู่ห่างไล่กินไล่กินไล่กินไส้บ่มีขี้เนาะ
อืม
บ่มีข้าวเนาะ
อันอันแล้วก็ไม่เขาด้วยในท้องอันเบล
บ่มันบ่กิน มันบ่กิน มันขี้เดียด
อันเบลผมมันหนามันหนัก
<laughs> สมน้ำหน้ามันแหล้วมันบ่ได้กินเนาะ กินข้าวลงแล้วมันขี้เดียดเนาะ คันสิมาจกออกมาเอ๊ะมีแต่ขี้ตาย
ปูกับการให้ได้บ่
อืมจัดการได้
อืมจัดได้
ถ้าเบลบ่ดื้อถ้าเบลบอกง่ายอ่ะลูกกินน้ำนำนี่แหละพี่น้องหลังจากฟังเรื่องผีกองกอยแล้วแล้ว เพิ่นก็กินข้าวเบิดไปหลายคำอยู่พี่น้อง ประมาณแปดเก้าคำล่ะพี่น้อง กินข้าวเสร็จก็ต้องมาแต่งตัวพี่น้องใส่สูทใส่ชุดนักเรียนพี่น้อง ใส่ชุดนักเรียนแล้วแล้วก็มานั่งกินปีโป้อีกอยู่พี่น้อง กินปีโป้เสร็จข้อยก็ต้องมามัดพงมัดผมให้ลูกข้อยอีกพี่น้องเอ้ยทาปงทาแป้งให้ลูกสาว เพิ่นก็นั่งกินไป กินไปทั้งหมดสามอัน ปีโป้อีก ข้าวเก้าคำ กินปีโป้สามอัน วิตยาวิตามินอีกพี่น้อง ข้อยก็ทำการมัดผมให้ลูกข้อย สั่วสิมัดได้พี่น้องเอ้ย มัดผมก็มัดผมบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง ตามภาษาสาวนิเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอั่นที่มากดติดตามสาวนิแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ผู้ใดทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง สาวนิกำลังหัดเฮ็ดช่องเด้อ ให้กำลังใจกันแหน่เด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ นี่แหละทำการมัดเรียบร้อยก็มาส่งลูกไปโรงเรียนล่ะพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศอยู่โรงเรียนก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องก็สิมีคุณครูประมาณสองสามคนล่ะโรงเรียนข้อย เรียบร้อยภารกิจข้อยมื้อนี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า